ตะรู้
ได้ไหม
ไม่ต้องบอกก่อนก็รู้แล้ว
เนาะ
มีตานะ
<laughs> มีตา
มีตา แต่ตัวนี้เหมือนเขานะ
เป็นไง
อร่อยไหม
ทำไม อร่อย
อร่อย ก็จะได้รู้ไงว่ามันอร่อยไง
ระวังเยอะอร่อยไหม อาบน้ำแล้วนี่ ไม่เห็นพ่ออยากกินเลยเหรอ
ใช่ ใช่
อื้อหือ
อร่อยอะ
เดี๋ยว
แล้วบอกว่าอิ่มแล้ว
แต่
พอพ่อซื้อมาจะกิน
อร่อยอยู่นะ
ดูเนี่ยค่อยๆกิน
ไม่กินจริงๆไม่พอหรอกตะวันกินอะ
เบลเลอร์เลยด้วย ใหญ่เบลเลอร์
อย่าลงมือเราอีก
อืม